ครับผมนะ บรรยากาศชิวๆนะ วันนี้มาอีกครั้งที่หนึ่ง มาเยี่ยมเยียน เยี่ยมยามพ่อลุงสระเขา ตอนนี้เขากำลังทำยูนะ บรรยากาศนะ ชิวๆนะผม ทำยูไปด้วย ฟังเสินไปด้วยนะผม แล้วก็ฟังเสิน อ๋อ เฮ็ดเยี่ยมมันเนี่ยเนาะ เอามาไหนเหรอ ครับผม ก็ชาวไตบางทีอยู่บ้านส่วนมากเขาไม่มีอะไรก็มาเรียกว่า ตรงนี้เรียกว่าคาดยูนะฮะ หรือว่าไม้กวาด ทำไม้กวาดขายนะผม สนใจสั่งได้ <laughs> โฆษณาให้เหมือนกันล่ะ อ๋อ นี่ทำสำเร็จ ขายอันก็เหรอ อันก็เหรอ อันกี่บาท อันละ 40 บาท ครับผม 40 บาท บ่แปง ก็ฝีมืองานชาวบ้านนะผม ก็ท้องถิ่นชาวบ้านนี่ บ้านอยู่ใกล้อยู่ดอย ใกล้ห้วยใกล้ดอยก็ ว่างๆก็ไป เรียกว่าหานะฮะ เรียกว่าไม้กวาดจากธรรมชาติครับผม แล้วก็มานั่งถักนั่งทอนั่งมัด ก็ขายที่นี่ประมาณ 40 บาทนะผม ต่ออัน แล้วก็ฟังเสินไปด้วย ร้านยุ่มเป้าเนาะ ร้านซื้อเฮ็ดอะ เป้ายากปะ อ๋อ อ๋อ ครับผม การคาดยูที่นี่ก็จะมีสองสามอย่างนะ ยู เรียกว่ายูทางมะพร้าวนะผม ก็อย่างหนึ่ง แต่จะหายากกว่านะ อยู่ตรงนี้ก็ ยูตองกง อ๋อ ตองกงนะผม ที่นี่ อ๋อ ครับผม วิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นนะฮะ มีอะไรไม่มีอะไรก็มานั่งดูเขานะ เผื่อจะได้เรียนรู้ฝีมือเขาไว้นะผม การทำยู ทำไม้กวาดนะฮะ อันละ 40 บาท อ๋อ นี่นะ ต้องดูลายยู เห็นว่าการทำตรงนี้ก็มันจะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับผม ไม้กวาดนะ ของคู่บ้านคู่เรือนทุกที่นะครับผม ทางนี้เขาจะนิยมใช้ไม้กวาดนะ อันหนึ่งเฮ็ดได้กี่วัน วันหนึ่งเฮ็ดได้กี่อัน วันหนึ่งห้าอัน ถ้ามันเจเจแต๊ๆ นะ อ๋อ
เพราะว่าไปจะเฮ็ดนี่เดี๋ยวหา อันนี้ไปจะเฮ็ด โอ้ เฮ็ดขี้คร้าน
เฮ็ดขี้คร้านเนี่ย
เฮ็ดขี้คร้านในวันของ
<laughs> หาขี้คร้าน แล้วผมก็ถ้าทำจริงๆ นี่ วันหนึ่ง เรียกว่าห้าไม้ ห้าอัน ห้าเล่มน่าจะได้นะผม แล้วก็เพราะว่าแต่ต้องมีอุปกรณ์พร้อมนะผม อุปกรณ์นี่ต้องพร้อมนะ ตั้งใจทำทั้งวันนี้จะได้ประมาณอยู่ห้าอันนะ แล้วก็ถ้าแบบทำเล่นๆ ก็ว่างก็ทำนะ ไม่ว่างก็ไปทำงานอย่างอื่นนะ นี่ก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม การทำไม้กวาดของชุมชนชาวไตนะ ผู้ที่ถามก็สล่านันหลง ล่างเบิง <laughs> สล่าจากเสินนะ ฟังเสินไปด้วยนะผม บรรยากาศ เจ้าของก็มาเปิดเสิน เสียงเสินเสียงซอใกล้ๆ นะผม ไม้กวาด ครับผม ขอบคุณครับผม จะดูอย่างอื่นต่อนะครับ